เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ realme เก้า Pro Plus Free Fire Limited Edition รุ่นพิเศษตัวแรกของโลก ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดเต็มด้วยหน้าจอ Super AMOLED Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ต Dimensity เก้าสองศูนย์ ห้า จี และการชาร์จที่เร็ว หกสิบ วัตต์ พร้อมของแถมสุด Exclusive ด้วยในรุ่นนี้ครับ iQOO Neo หก ปล่อยทีเซอร์ล่าสุดยืนยันว่าเขาจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว แปดสิบ วัตต์ แรงด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
From.
ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน มาที่ข่าวแรกครับล่าสุดทาง realme ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนตัวแรกของโลกเลยก็ว่าได้ ในชื่อรุ่นว่า realme เก้า Pro Plus realme เก้า Pro Plus นะ Free Fire Limited Edition สมาร์ทโฟนครบด้วยดีไซน์ที่ดูสวยงามพิเศษ โดยได้แรงบันดาลใจมาจากเกมอย่าง Free Fire โดยเฉพาะเลยครับสำหรับตัว realme เก้า Pro Plus Free Fire Limited Edition จะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอแสดงผลที่เป็น Super AMOLED หกจุดสี่ นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ตหน่วยประมวลผล MediaTek Dimensity เก้าสองศูนย์ ห้า จี ประกบคู่การทำงาน RAM แปด กิก แล้วก็ RAM เสมือนอีก ห้า กิกด้วย หน่วยความจำภายใน ROM ยู เอฟ เอส สองจุดสอง สองร้อยห้าสิบหก กิก กับแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ การชาร์จที่เร็ว Super Dart หกสิบ วัตต์นะครับ ด้านการถ่ายภาพบ้างตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัวครับ ของ Sony เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Macro สอง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล กล้องเซลฟี่ของกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล ในส่วนของดีไซน์ของตัวเครื่องได้แรงบันดาลใจมาจากมีด เอฟ เอฟ ไนน์ นะครับ จาก Free Fire พร้อมกับธีมตัวเครื่องเนี่ยที่ได้มีการออกแบบสำหรับคอเกมโดยเฉพาะ รวมทั้งยังมาพร้อมกับกล่องผลิตภัณฑ์นะครับที่สามารถกางออกมาเป็นแผนที่ในเกมได้ รวมถึงสติกเกอร์ต่างๆ และบัตร gift card นะครับที่สามารถนำไปแลกไอเทมภายในเกมได้ด้วยสำหรับตัว realme เก้า Pro รุ่น Free Fire Limited Edition เนี่ยจะมีให้เลือกหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับโปรโมชั่นดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเราซื้อนะครับ เราจะได้รับของแถมฟรีอันแรกก็คือ realme Gaming Set นะครับ มูลค่า สองพัน บาท โดยตัวนี้เนี่ยจะเป็นโปรโมชั่นเมื่อเราซื้อตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ ที่ realme Brand Shop เท่านั้นเนาะในส่วนนี้นะครับ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นช่องทาง Shopee ด้วย ซื้อวันที่ ยี่สิบ เมษายนถึง สามสิบ เมษายนเนี่ยก็จะได้รับของแถมนะครับจาก realme อ่ะมูลค่า สามพัน แล้วก็ได้โค้ดส่วนลดหรือเงินคืนอ่ะห้าร้อย บาทด้วย โปรโมชั่นทั้งหมดนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อได้อย่างใน Shopee ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผู้ซื้อ สามร้อย ออเดอร์แรกนะครับ ที่ซื้อใน Shopee เนี่ยก็จะได้ของสมนาคุณ สามพัน บาทไปเลย ส่วนผู้ที่สั่งซื้อ หกร้อย ออเดอร์แรกของ Shopee จะได้รับโค้ดส่วนลดนะครับ ขออภัยเงินเงินคืนน่ะห้าร้อย โดยโปรโมชั่น Pre-order เนี่ย เมื่อสั่งซื้อตั้งแต่ สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบสอง เมษายนผ่านทาง Realme Brand Shop อันนี้ที่ทาง Realme Brand แล้วนะ จะได้รับ Realme Gaming Set มูลค่า สองพัน บาท ทีนี้ก็เลือกเอาว่าเราอยากได้ของแถมแบบไหน ซื้อใน Shopee ไหม หรือว่าแบบไปซื้อที่ร้านเลย อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ สนใจก็ไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้ครับ ดีไซน์ตัวเครื่องสวยดีนะ มาต่อกันที่ข่าวที่ สอง ครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ยถือว่า vivo รุกตลาดอยู่พอสมควรเลย เพราะมีการเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ของทาง vivo เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น vivo X Note ซึ่งเราจะมีการอัปเดตในช่วงเย็น สามารถติดตามกันได้นะครับ ในช่อง Mascot ไอ ที by ProProp นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะ หกโมงเย็น อ่ะ กลับมาที่ iQOO กันบ้างนะครับ iQOO เนี่ยมีการเปิดตัวนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นในรุ่นของ Neo หก แล้ว ตอนนี้เนี่ยก็มีเซอร์ไพรส์ออกมาเพิ่มเติมในรุ่นนี้ด้วยนะครับ เป็นภาพโปสเตอร์ของตัว Neo หก เนี่ยแหละที่ยืนยันแล้วว่าเขาจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์การชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ ห้า นาทีเนี่ยแบตก็เกือบเต็มแล้วสามารถเล่นได้ แนวสามารถเล่นเกมได้ยาวนานถึง สอง ชั่วโมงเลย จากการชาร์จแบตเพียงแค่ ห้า นาทีนะครับ จากข้อมูลนะครับ iQOO Neo หก เนี่ยจะมีหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดหกสอง นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ครับ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ ด้านบนเนี่ยจะมีการเจาะรูฝังกล้องหน้าเอาไว้นะครับ ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ด้านหลังเนี่ยจะมีกล้อง สาม ตัวเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล โอ ไอ เอส กันสั่น Ultra Wide สิบสอง ล้านครับ กล้อง Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล สำหรับหน่วยประมวลผลจะเป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่ง และให้แรมมาตรฐาน แอล พี ดี อาร์ ห้าสิบสอง กิก ครับ ROM ยู เอส ROM นะครับ หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก น่าจะเป็น ยู เอส สามจุดหนึ่ง ถ้าไม่แน่ไม่เขาไม่ได้เขียนไว้นะครับ แต่คิดว่า และในส่วนของสีเนี่ยก็จะมีสีส้ม สีดำ สีน้ำเงินนะครับ ซึ่งข้อมูลที่เรานำมาอัปเดตในครั้งนี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้ามีการเปิดตัวแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าจะเปิดตัวแล้วแหละ เปิดตัวเมื่อไหร่มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย